สวัสดีทุกคนวันนี้มาดามรัญจวนกลับมาอีกแล้วนะจ๊ะวันนี้ก็จะมากับหัวข้อที่ว่า คนกองไหนนะจะได้มีเกณฑ์ไปเดทกับเขาในวันChristmasนี้บ้างเออดูกันเพื่อความบันเทิงขำๆดูกันเพื่อการมโนก็ได้นะคะสำหรับบางคนนะอันนี้เป็นกองที่หนึ่งนะกองที่สองกองที่สามคุณรู้สึกว่ากองไหนดึงดูดคุณรู้สึกว่ากองไหนใช่ก็เลือกกองนั้นได้เลยนะจ๊ะแล้วก็ไปดูกองที่คุณเลือกกันได้เลยค่ะ สวัสดีค่ะมาถึงคนที่เลือกกองที่หนึ่งนะจ๊ะตอนแรกมาดามก็จะเลือกกองนี้แหละเออแต่ว่าเอาจริงๆนะหัวข้อนี้เป็นหัวข้อที่ค่อนข้างที่จะโอเพนนะคะว่าไม่ว่าคุณจะมีคนคุยหรือไม่มีคนคุยหรือจะโสดยังไงก็ได้เออดูเพื่อความบันเทิงว่าจะมีหรือไม่มีอะไรอย่างเงี้ยว่าจะมีโอกาสไปเดทไหมช่วงนี้จะมีคนมาทำความรู้จักและชวนไปเที่ยวหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยอืมดูเพื่อความบันเทิงล้วนๆนะจ๊ะเออแต่ว่า มาดามหลังจากดูไพ่จากหน้ากล้องแล้วเปลี่ยนไปเลือกกองที่สองนะจ๊ะอืมใครที่เลือกกองแรกมาตั้งสมาธิกันเลยนะคะว่าคนที่กองที่หนึ่งเนี่ยคิดว่าตัวเองจะมีโอกาสได้ไปเดทหวานๆซึ้งๆตรึงใจกับเขาบ้างไหมอ่าในวันที่ยี่สิบห้าธันวานี้ในวันChristmasขอห้าใบ เด็กเหรียญอ่ะก็มีความคิดอยู่ว่าฉันก็น่าจะมีโอกาสได้ไปแหละเออแต่มันอาจจะไม่ได้แบบว่า หวานซึ้งตรึงใจอะไรขนาดนั้นแต่ถามว่ามันมี moment ที่แบบว่ามันอาจจะมี moment ดีๆเกิดขึ้นบ้างก็ได้อะไรเงี้ยยังมีความหวังยังมีความคิดที่แบบว่าเฮ้ยก็น่าจะได้ไปนะอะไรอย่างเงี้ยอืม Judgment อ่ะฮะ แปดเหรียญเคลียร์เรื่องงานให้เสร็จก่อนนะ บางคนเจ้านายเกิดอยากได้งานด่วนขึ้นมาในเวลานั้นเออวันที่ยี่สิบห้าเนี่ยวันอะไรอ่ะมาดาก็ยังไม่ได้ดูปฏิทินเลยเนาะจันทร์อังคารพุธศุกร์หรือศุกร์เสาร์อาทิตย์อะไรอย่างงี้อืม เฮ้ยฉันมองว่าเธอได้ไป ในความคิดของเธอนะเรารู้สึกว่างานเอยเคลียร์เอยดูแลตัวเองได้อะไรอย่างเงี้ยถ้าเกิดเคลียร์ทุกสิ่งทุกอย่างอ่ะก็มี moment ที่จะได้ไปแต่เธอรู้สึกว่า ฉันคงจะได้ไปกับเพื่อนมากกว่าอืมไปถ่ายลงถ่ายรูปอะไรอย่างเงี้ยเออตามสถานที่ที่แบบว่ามีต้นไม้หรือไปกินเลี้ยงไปสังสรรค์ไป happy ไปปาร์ตี้อะไรออกแนวประมาณเนี้ยอืม ก็คือเหมือนชีวิตแบบว่าถ้าไม่ได้อยู่กับเรื่องงานก็คงอยู่กับเพื่อนอารมณ์ประมาณนี้ได้นะคะเออมองว่าเอ้ยตัวเองก็คงจะได้ไปแหละแต่อารมณ์แบบเฮฮาปาจิงโกะนิดนึงไม่ได้ออกแนวหวานซึ้งตึงใจสักเท่าไหร่นะจ๊ะในความคิดของเธอน่ะอืม แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คืออยู่ที่ตัวเธอด้วยว่าอยากจะไปหรืออยากจะไม่ไปอยากจะเป็นคนนัดเพื่อนหรืออยากจะเป็นคนให้เพื่อนนัดอะไรอย่างเงี้ยเอ่ออารมณ์ประมาณนี้ได้นะคะแล้วมาดูซิว่าแล้วจะได้ไปเดทแบบหวานซึ้งตึงใจแบบแบบคนรักอ่ะเออแบบคนที่แอบชอบอะไรอย่างเงี้ยคนที่คุยคุยคนที่ดีลกันอ่ะจะมีโอกาสไหมไม่เอาแบบกับเพื่อนอ่ะอืม ในวันที่ยี่สิบห้านี้ยี่สิบห้าธันวานี้จะมีไหมล่ะขอห้าใบ เก้าถ้วยเริ่มมีกำลังใจนะคะ คุณรู้สึกว่าเฮ้ยมันต้องได้บ้างสิอะไรอย่างเงี้ยมันต้องมีบ้างสิ อืม Hanged Man มาใบแรกเลยนะจ๊ะอ่ะฮะ แล้วก็สิบดาบนะคะ สี่ดาบเอาไม่ใช่สี่ดาบสี่ไม้ แล้วก็แปดดาบ แล้วก็สองเหรียญเรามองว่ามีโอกาสห้าสิบห้าสิบถ้าเกิดไม่ได้ไปกับคนรักก็อาจจะไปกับคนในครอบครัวไปกับเพื่อนสนิทอะไรอย่างเงี้ยอืมแต่เรารู้สึกว่าโมเมนต์ที่จะไปแบบว่าโรแมนติกโรแมนติกหรือไปกับคนที่แอบชอบคนที่แอบรักค่อนข้างที่จะน้อย อ๋อ เราไม่รู้ว่าหนึ่ง <laughs> คนที่มาดูกองนี้พลังงานส่วนใหญ่อาจจะไม่ได้มีคนของใจชัดเจนขนาดนั้น หรือคนของใจเราอาจจะติดภารกิจอาจจะติดปัญหาหรือตัวเราเนี่ยแหละคิดมากไปว่าเฮ้ย เขาต้องมีนัดแล้วหรือยังเขาสะดวกไปหรือเปล่านู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ยคุณจะมีความกังวลใจจะมีความกลัวสำหรับคนที่มีคนที่ดีลอยู่แล้วนะเออจะมีความกลัวว่าจะได้ไปเหรอออกในห้าสิบห้าสิบนะคะถ้ากลุ่มกลุ่มนี้เออแล้วรู้สึกว่าบางทีอาจจะเป็นตัวเราต้องเป็นคนตั้งตั้งติเขาเรียกว่าให้ตั้งติตั้งต้นในการชวนในการวางแผนด้วยซ้ำอืมถ้าในกลุ่มที่โสดสนิทจริงๆนะคุณก็รู้อยู่แล้วว่าเฮ้ยมันยากที่จะได้ไปถ้าจะได้ไปก็คงได้ไปกับเพื่อนได้ไปกับคนในครอบครัวอารมณ์ประมาณนี้ซะมากกว่านะจ๊ะอืมแต่ว่าในใจเนี่ยก็รู้สึกว่าเป็นช่วงของการเทศกาลเนาะมันก็ต้อง happy มันก็ต้องมีความสุขอย่างน้อยบรรยากาศมันก็ดูคลึกครื้นหลั่นล้าอยู่อะไรอย่างนี้นะจ๊ะอืม มาดูซิไพ่อยากจะอวยพรอะไร เกี่ยวกับเรื่องของความรักในช่วงนี้ให้คนกองนี้ค่ะ เป็นคำอวยพรเนาะ เรารู้สึกว่า คุณเป็นคนใจดีคุณเป็นคนใจบุญ สิ่งที่คุณเคยทำอะไรไว้เดี๋ยวมันก็จะได้รับผลตอบแทนกลับมาเหมือนกันเออแล้วก็ไพ่บอกว่าค่อนข้างที่จะเอ็นดูคุณอยู่เหมือนกันนะคะอืม เอามาดูสิ่งที่ไพ่อยากจะอวยพรเกี่ยวกับความรักไพ่ขอให้คุณได้เจอรักที่ดี รักที่ happy รักที่มีความรู้สึกดีๆมีความกลมกล่อมในที่นี้อาจจะไม่ได้แบบว่าในเชิงหนุ่มสาวในเชิงชู้สาวอย่างเดียวก็อาจจะหมายถึงว่าอยากให้ทุกคนรักทุกคนเมตตาทุกคนเอ็นดูคนกองนี้ด้วยเหมือนกันอยากให้เจอเรื่องราวดีๆผู้คนดีๆเออเจอรักที่ดีๆอะไรอย่างเงี้ยอืมแล้วก็ถ้าเกิดเป็นเรื่องของคนรักเรื่องของความรักเขาอยากจะให้คุณได้เจอนอกจากดีแล้วอะทุกอย่างต้อง perfect นึกออกปะเออหน้าที่การงานดีสถานะทางสังคมดีแล้วก็มีความมั่นคงมีความใจเย็นไม่ได้เป็นคนใจร้อนอะไรอย่างเงี้ยที่จะเข้ามาแล้วเหมือนเขาอยากจะอวยพรให้คนกองนี้ได้เจอรักที่ดีรักที่มีความมั่นคงมั่นคงในทุกด้านด้วยนะจ๊ะไม่ใช่มั่นคงในด้านจิตใจอย่างเดียวเออชัดเจนอย่างเดียวก็ไม่ได้การงานเออการ support อย่างอื่นก็ต้องมั่นคงด้วยนะคะอืมแล้วก็เป็นคนที่เหมือนป้าป่าใจเย็นนะเธอป้าป่าใจดีอะไรอย่างเงี้ยเอออยากให้คนกองนี้ได้เจอแล้วก็ ทันทีทันใดอยากให้เจอไวๆอืม ฉันอยากได้คำอวยพรกองนี้จังเลยอ่ะ เอออยากให้เจอไวๆแบบเธอไม่คาดคิด หลังจากฟังคลิปนี้จบเดินออกไปสามก้าวได้เจอเลย อารมณ์ประมาณนี้ เออทันทีทันใดในใจแบบอยากให้เจอไวๆอยากให้เธอเจอความรักที่ดีไวๆหรือไม่ก็คนรักที่แบบว่าเฮ้ยเธออาจจะไม่คาดคิดอะไรอย่างเงี้ยอยู่ๆก็เข้ามาแบบว่าสนอกสนใจให้ความสำคัญกับเธอ อารมณ์ประมาณนี้ได้นะคะ ยังไงก็ขอให้ happy ขอให้มีความสุขนะคะ ได้ไปเดทนะจ๊ะ วันนี้มาดามไปก่อนนะคะ รักทุกคนนะจ๊ะเชา เอาละค่ะมาสำหรับคนที่เลือกกองที่สองตั้งสมาธิไว้ได้เลยนะจ๊ะ ดูได้ทุกเพศนะคะ คนกองที่สองไม่ต้องไปซีเรียสขนาดนั้นกับผลไพ่เพราะว่า อ่ามันอาจจะไม่ได้แบบว่าตรงกับทุกคนเนาะแล้วก็ดูได้ทุกสถานะนะคะไม่ว่าคุณจะโสดหรือมีคนคุยมีคนดิวมีแฟนแล้วอะไรอย่างเงี้ยแต่ดูเพื่อความบันเทิงไม่ต้องไปซีเรียสดูเพื่อการมโนก็ได้สำหรับบางคนนะโดยเฉพาะแบบมาดามอะดูเพื่อการมโนล้วนๆมาดูว่าคนกองเนี้ยคิดว่าในวันที่ยี่สิบห้าธันวาเนี้ยจะได้ไปเดทกับเขาไหมเออมีโอกาสไปเดทไหมจริงๆหัวข้อคลิปนี้มาจากอะไรรู้ป่ะถ่ายถ่าย TikTok อยู่ๆก็มีแบบว่ามีคลิปแต่งหน้าไปเดทวัน Christmas อะไรอย่างเงี้ยแล้วฉันก็รู้สึกว่าเฮ้ยอยากจะทำคลิปนี้อยู่เหมือนกันนะไม่ใช่คลิปแต่งหน้าแต่เป็นคลิปดูดวงแทน <laughs> เอามาดูซิว่าคนกองนี้คิดว่าตัวเองจะได้ไปเดทแบบหวานๆซึ้งตรึงตรึงใจไหมในวัน Christmas ที่จะถึงนี้นะจ๊ะ ขอห้าใบ ถ้าเกิดมาดูคลิปหลังวัน Christmas ก็อาจจะระบุวันไปก็ได้เนาะว่าเอ้ยฉันจะได้เดทในสามเดือนนี้ไหมในสองเดือนนี้ไหมอะไรอย่างงี้ก็ได้ เหมือนคนกองนี้แบบว่ามีพลังงานด้านบวกค่อนข้างเยอะนะคะคิดว่าเฮ้ยมันก็อาจจะมีโอกาสได้ไปเดทกับเขาเหมือนกันนะอะไรอย่างงี้อืมก็คงต้องมีคนมาหลงเสน่ห์ฉันบ้างแหละอืมควีนไม้นะคะ อ่า ให้ระวังวันนั้นยุ่งกับยุ่งกับงานด้วยนะจ๊ะ เอาจริงๆคุณก็มีความหวังว่าเออน่าจะมีโอกาสที่มีใครบางคนชวนคุณไปเดทนะแต่พอคิดไปคิดมาแล้วคุณก็รู้สึกว่ามันก็คงเป็นได้แค่ฝันเป็นได้แค่การมโนมันจะมีคนไปชวนฉันไปเดทเหรอถ้ามีคนชวนจริงๆแล้วฉันจะไปหรือเปล่าเออนึกออกปะบางทีคนกองเนี้ยอยากให้มีเดทนะแต่บางทีอ่ะต้องดูด้วยว่าใครชวนเออนึกออกปะ ใครชวนแล้วก็ฉันจะโอเคไหมแกไปเดทแล้วมันจะดีไหมนู่นนี่นั่นก็คือมี moment ที่ดีๆนะด้านบวกอยู่นะในช่วงแรกแต่พอคิดไปคิดมามันเริ่มออกแนวด้านลบเริ่มคิดเยอะเริ่มคิดมากแล้วก็เริ่มรู้สึกว่าเฮ้ยมันจะมีเหรอแต่บางทีบางคนอะมีเป้าหมายที่อยากจะชวนเขาเดทด้วยซ้ำบางทีไม่ต้องปล่อยให้เขาชวนเราเดทหรอกนะคะเออมีเกณฑ์ที่อยากจะชวนเขาเดทอะไรอย่างเงี้ยดูไว้แล้วก็แบบอาจจะคิดเยอะคิดมากว่าจะชวนดีไม่ชวนดีถ้าเกิดถามว่าคุณว่ามีโอกาสได้ไปไหมในใจนึงอะเรารู้สึกว่าจากหน้าไพ่นะคุณรู้สึกว่าโอ้ยมันก็น่าห้าสิบห้าสิบแหละมาดามเพราะว่าจริงๆก็อยากจะมีเป้าหมายบางอย่างที่อยากจะชวนถ้าเกิดคนโสดจริงๆเรารู้สึกว่า ก็เผื่อไว้เนาะเอออาจจะมีโอกาสฟลุกๆก็ได้ใครจะไปรู้อะไรอย่างเงี้ยในสถานะคนโสดนะคะอืมอย่างน้อยก็ห้าสิบห้าสิบบางทีก็อาจแบบว่าฝันฝันไปก่อนเพื่อความบันเทิงในชีวิต เอามาดูซิว่าคนกองนี้มีเกณฑ์ที่จะได้ไปเดทกับเขาไหมคะวันที่ยี่สิบห้า ธันวานี้แบบหวานๆซึ้งๆตึงใจในวันChristmas หรือบางคนมาดูหลังแบบว่าหลังวันChristmas ไปแล้วก็ในหนึ่งเดือนสองเดือนสามเดือนแล้วแต่คุณกำหนดนะคะว่าเออจะได้ไปเดทกับเขาไหมเอามาลุ้นกันนะคะ ดูเพื่อความบันเทิงนะจ๊ะ มาดูซิวันChristmas นี้เราจะได้ไปเดทหวานซึ้งตึงใจกับเขาไหมคนกองนี้ ความรักเนาะบทจะมาก็มาบทจะไปก็ไปฉะนั้นมันก็ไม่แน่นอน <laughs> คนกองนี้รู้สึกว่าห้าสิบห้าสิบมันจะเป็นไปได้หรอหรือมันอาจจะเป็นไปได้ก็ได้อะไรอย่างเงี้ยนึกออกปะอืมแล้วก็มีบางคนบางเสี้ยวอาจจะนึกถึงว่าเอ๊ะแล้วฉันจะมีเงินไปเดทไหมไปเดทนี่ต้องหารหรือเปล่าหรือต้องให้เขาเลี้ยงหรือเราต้องเลี้ยงเขาอะไรอย่างเงี้ยเออ อารมณ์ประมาณนี้ได้นะคะอืม Magician มาอีกแล้วนะจ๊ะ สามเหรียญมานะคะ เด็กไม้มานะคะอุ้ยหกถ้วยมาเธอเด็กไม้มา เด็กดาบมามีโอกาสอยู่นะไม่ใช่ว่าไม่มีโอกาสแต่อาจจะไป ไปกับเพื่อน <laughs> มันอาจจะไม่ได้แบบว่าหวานซึ้งตึงใจอะไรขนาดนั้นแต่มีโอกาสอยู่แล้วก็อาจจะได้ไปกับเพื่อนเฮฮาปาจิงโกะกับเพื่อนอะไรอย่างเงี้ยได้หรือไม่บางคนก็อาจจะมีการดีล กับบางคนเกิดขึ้นคนที่เป็นรุ่นน้องอ่าคนที่มีอายุเยอะไม่ใช่เยอะกว่าน้อยกว่าได้หรือบุคลิกที่ดูเป็นเด็กๆดู alert ดูแบบว่าน่ารักสดใสได้อืมแต่โมเมนต์ที่จะว่าไปกับเพื่อนหรือคนรู้จักที่เรารู้จักอยู่แล้วค่อนข้างที่จะเยอะนะคะคนกองนี้อืมแต่ถามว่ามีความสุขไหมเรามองว่าก็ happy นะไม่ใช่ว่าไม่ happy นะเออแล้วก็อาจจะบางคนนะเรารู้สึกว่าเปอร์เซ็นต์ไม่ได้เยอะหรอกอาจจะมีเด็กมาขอโอกาสมาชวนไปกินข้าวชวนไปคาเฟ่ชวนไปอะไรอย่างเงี้ยมันอาจจะไม่ได้ออกแนวเชิงเดทเต็มที่ร้อยเปอร์เซ็นต์แต่เรารู้สึกว่ามันก็มี moment นั้นอยู่เออ ยังไงก็ดูดูกันไปได้นะคะมันก็ไม่ได้แย่นะออกแนวห้าสิบห้าสิบอยู่เหมือนกันเออ เอามาดูซิ คนกองนี้ไพ่มีอะไรจะอวยพรเกี่ยวกับความรักให้กับคนกองนี้บ้างคะ ในเรื่องความรักอย่าแพ้กองที่หนึ่งนะจ๊ะ เขาสามใบ อืมไพ่เหมือนกับบอกว่าฉันแบบว่าเอาใจช่วยเธอนะเออเอ็นดูเธออยู่นะเหมือนกัน แล้วก็เหมือนเขารู้สึกว่าเขาก็อยากจะให้เราได้เจอสิ่งดีๆอยากให้เราเจอความรู้สึกดีๆหรือผู้คนรอบข้างดีๆที่หยิบยื่นความรักความอบอุ่นมาให้เหมือนกันนะจ๊ะเออ เอามาดูซิคำอวยพรของไพ่ เอาอยู่ เหมือนเขาอยากให้คุณอะได้เจอความรักที่โอเคความรักที่อบอุ่นแล้วเป็นความรักที่คุณรู้สึกว่าคุณสามารถคาดเดาสามารถควบคุมความรักนี้ได้อืมเป็นความรักที่ปกป้องคุณได้เหมือนกันเออดูแลเอาใจใส่ด้านนู้นด้านนี้ได้แล้วก็เนี่ยอะไรที่เจ็บช้ำความรักที่ไม่ดีความรักที่มันไม่โอเค ความรักที่มันเคยทำให้เราเสียใจหรือเป็นแผลใจเป็นปมอยู่ในใจ ขอให้ความรักครั้งใหม่ที่คุณเจอเนี่ย มันไม่มีสิ่งเหล่านั้น เออ มันแบบว่าเหมือนประมาณแบบเข้ามาเพื่อเคลียร์เนาะ ไม่ใช่แบบว่า เอ๊ะ เขารักเราจริงไหม เขาจะทำแบบคนนู้นไหม เขาจะทำแบบคนนี้ไหม เอ้ย ฉันเหมือนเคยเจอกับเหตุการณ์ที่มันแย่ๆนี้อยู่แล้ว เออ มันจะใช่หรือเปล่าอะไรเงี้ย เหมือนเหมือนไพ่อยากให้คุณนะได้เจอรักที่มันไม่ต้องเจ็บปวดใจ ไม่ต้องเจอรักที่แบบว่าเคยเป็นปม เคยเป็นแผลใจ เหมือนให้แผลใจของคุณหายด้วยซ้ำนะเนี่ย มาดูใบสุดท้ายสิ แล้วก็กำลังวังชา เหมือนไพ่กำลังให้กำลังใจนะว่าคุณน่ะเป็นคนที่เหมาะสมที่จะมีความรักที่ดี มีความรักที่โอเค เปิดใจ แล้วก็กล้าที่จะก้าวข้าม หรือกล้าที่จะทำความรู้จักกับใครๆ หลายๆคนได้แล้วนะจ๊ะ เพราะว่าคุณสามารถที่จะควบคุมความรู้สึกคุณได้ ควบคุมของความรักหรือสถานการณ์ความรักได้ หลังจากนี้ เออ นี่คือคำอวยพรที่ไพ่อยากจะให้คุณนะคะ อืมก็ดีเหมือนกันนะ ไม่ใช่ว่าไม่ดีนะ เออ ยังไงก็ขอให้คนกองนี้แฮปปี้ เจอความรักที่ดี เจอความรักที่สดใสในเร็ววันนะจ๊ะ แล้วก็บางคนถ้ามีเป้าหมายแล้วก็มุ่งไปตามเป้าหมายที่ตัวเองวางไว้นะคะ แบบแน่วแน่ มีจุดประสงค์ที่เลิศอยู่อะไรอย่างงี้ ยังไงก็ขอให้แฮปปี้นะคะ ในวันChristmasนี้ สวัสดีค่ะ มาถึงคนกองที่สามนะจ๊ะ เออ ตั้งสมาธิไว้ได้เลย เป็นดวงโดยรวมนะ ไม่ต้องไปซีเรียสนะคะ แล้วก็ดูได้ทุกสถานะ จะดูเพื่อการมโนก็ได้ เออ คนโสดจะดูเพื่อการมโนก็ได้ไม่ผิด ถูกปะ คนที่มีคนคุย คนที่มีคู่แล้วจะดูเพื่อความสนุกสนานก็ได้ แต่ไม่ต้องไปซีเรียสนะคะ อืม เอามาดูกันก่อนว่าคนกองนี้คิดว่าวันที่ ยี่สิบห้า ธันวาคมเนี่ยวันChristmasเนี่ยจะได้ไปเดทแบบหวานซึ้งตรึงใจไหม มาดูความคิดของคุณก่อนนะจ๊ะ อืม แล้วก็ อ่า เขาเรียกว่าอะไรนะ บางคนอะถ้ามาดูคลิปนี้หลังวันที่ ยี่สิบห้า ก็ ตั้งในใจไปเลยว่า หนึ่ง เดือน สอง เดือน สาม เดือน ฉันจะได้ไปเดทไหมอะไรอย่างงี้ก็ได้ อืม มาดูซิว่าคนกองนี้คิดว่าจะได้ไปเดทกับเขาไหมล่ะ วันที่ ยี่สิบห้า เนี่ย มาดูความคิดคนกองนี้ก่อน Emperor มีความมั่นใจเต็มอกเต็มร้อยนะคะว่าฉันต้องได้ไป หรือไม่ก็เป็นคนวางแผนจัดการเดทนี้ขึ้นเองด้วยซ้ำนะคะสำหรับบางคนนะ อืม Queen ไม้ Tower เด็กถ้วย ไนท์เหรียญ ไนท์ไม้ คุณรู้สึกว่ายังไงก็ต้องได้ไป ยังไงก็ต้องมีการได้ไปเดท เออ เหมือนมีความคิดแบบว่าฉันจะ ถ้าเกิดเธอไม่ชวน ฉันจะชวนเธอนะ อะไรอย่างเงี้ย อืม มันจะมีการเหตุการณ์บางอย่าง แต่จริงๆในใจลึกๆก็อยากให้เขาชวน อยากให้เขาเป็นฝ่ายพูด ในกรณีที่คุณมีคนดีลอยู่แล้วนะคะ อืม แล้วก็ถ้าเกิดคนที่ไม่ได้มีคนดีล มีคนคบอะไรอย่างเงี้ย คุณก็รู้สึกว่าเฮ้ยมันก็ต้องมีบ้างสิ อะไรอย่างเงี้ย มันก็ต้องมีมาแบบกระทันหัน ไม่ทันคาดคิด คนที่แอบหลงรักฉันอยู่ คนที่แอบชอบฉันอยู่ แล้วก็แบบว่าในใจนี่คิดแบบว่า เฮ้ย อาจจะมากกว่าหนึ่งคนก็ดีเหมือนกันนะ <laughs> เออ ยังไงคุณมีความรู้สึกด้านบวกว่า เฮ้ย ฉันต้องได้ ฉันต้องแบบว่ามีโมเมนต์นั้นบ้าง อะไรอย่างเงี้ย อืม หรือไม่ก็แบบว่าอาจจะไม่ถึงกับขั้นไปเดทหรอก ก็ไปคาเฟ่ไปกินกาแฟกันเล็กๆน้อยๆก็ยังดี ก็นับหมด อะไรอย่างเงี้ย อืม เอามาดูซิแล้วในวันที่ ยี่สิบห้า ธันวาคมนี้ คนกองนี้จะได้ไปเดทแบบ ใดแบบหวานๆซึ้งๆไหมพูดผิดคนกองนี้จะได้ไปเดทหรือเปล่าในวันที่ยี่สิบห้าธันวาคมนี้คนกองนี้จะมีโอกาสได้ไปเดทไหมคะมีเกณฑ์ได้ไปเดทกับเขาไหมเอออยู่ๆก็อ่านหัวข้อผิดนะจ๊ะ ตื่นเต้นแทน หนึ่งสองสาม เอามาดูกัน มือไม้สั่นหมดแล้วนะคะทั้งที่จริงไม่ได้เลือกกองนี้นะจ๊ะคนกองนี้ก็แบบว่า ต้องได้ค่ะอยากได้ต้องได้อยากไปต้องได้ไปอะไรอย่างนี้เออพลังงานมาเต็มที่นะคะคนกองนี้เจ็ดไม้เจ็ดไม้มาทำไมอ่ะ อ่าไนท์ดาบสามดาบเดวิลห้าไม้ โอกาสยาก ในเนี้ยให้ระวังหน่อยนะสำหรับคนที่มีคนเดียวหรือคนที่มีแฟนอยู่แล้วให้ระวังทะเลาะกันก่อนนะเธอแล้วมันจะไม่ได้ไปนึกออกปะเออไปงองแงงไปงงงิงเขาอาจจะไม่ได้เป็นในแบบที่เธออยากให้เป็นเช่นโรแมนติกชวนไปเดทโน่นนี่นั่นบางคนไม่อินไงนึกออกว่าบางคนไม่ได้อินแล้วคนกองนี้แบบคาดหวังเยอะก็เลยผิดหวังแล้วก็อาจจะแบบว่างอแงเกิดขึ้นหรือไม่บางคนก็อาจจะแบบว่าเลือกสถานที่ไม่โดนใจคุณอะไรอย่างเงี้ยมันก็มีการงอแงบางอย่างเกิดขึ้นฉะนั้นโอกาสที่หนึ่งอาจจะล่มก่อนที่จะถึงวันได้ให้ระวังนิดหนึ่งนะคะอ่าอาจจะล่มก่อนที่จะถึงวันได้แล้วก็อีกกรณีหนึ่งก็คือแอบรักแอบชอบบางทีเขาอาจจะปฏิเสธในการชวนของเราหรือไม่ได้ชวนเราเกิดขึ้นได้แล้วก็กรณีคนโสดคุณก็รู้สึกว่าเฮ้ยมันจะเป็นไปได้เหรอแม้ว่าในใจอยากจะให้มันเป็นนะแต่ก็ดูยากเหลือเกินที่จะเป็นไปได้ฉะนั้นโอกาสที่จะได้เป็นนะสำหรับคนโสดเรามองว่าก็ค่อนข้างที่จะยากอยู่ที่จะได้ไปเดทนะคะอืมไม่เป็นไรดูดวงโดยรวมไม่ต้องไปซีเรียสไม่ต้องไปเครียดเนาะแต่ว่าไอคนที่มีคู่นี่สิไอกองเนี้ยไอคนที่มีคู่ไอคนที่มีคนเดียวหรือคนที่แอบชอบอยู่แล้วอ่ะให้ระวังความคิดให้ระวังการแสดงออกความ อ่าเขาเรียกว่าอาจจะมีบางอย่างอ่ะขัดแย้งทะเลาะกันเกินแล้วอาจจะเสียฤกษ์เสียยามได้ยังไงก็ใจเย็นๆทำตัวน่ารักเข้าไว้ผลไพ่จะได้เปลี่ยนนะจ๊ะเธออืมแต่คนที่แอบชอบให้ระวังหน่อยว่าเขาอาจจะไปเดทกับคนอื่นนิดนึงอืมเอามาดูคำอวยพรที่ไพ่อยากจะบอกเกี่ยวกับความรักให้คนกองนี้แล้วกันว่าจะเป็นยังไง คลิปนี้ดูเพื่อความบันเทิงมโนล้วนๆเธอไม่ต้องไปซีเรียส แต่มาดูคำอวยพรที่จริงจังนะจ๊ะ อืมไพ่บอกว่าอยากให้เธอมั่นใจในตัวเอง ว่าเธอมีอำนาจมีความพร้อมในทุกด้านเป็นคนที่สวยเป็นคนที่มีเสน่ห์เป็นคนที่มีความหนักแน่นเป็นคนที่แบบว่ามีดีในตัวเองนะจ๊ะอืม เอามาดูซิไพ่จะอวยพรอะไรวิทยาการ ลี้ภัยแล้วก็กักตัว อ่าถ้าเกิดความรักบางความรักที่มันไม่ดีก็ขอให้เขาหายไปจากชีวิตเราค่อยๆออกห่างบางคนบอกว่าไม่ค่ะมาดามหนูรักเขา อะไรที่มันไม่ดีก็ปล่อยผ่านเพื่อให้เราได้เปิดรับความรักใหม่ๆ ได้เปิดรับคนใหม่ๆเข้ามาในชีวิตดีกว่า แล้วก็เหมือนคนกองนี้อะไรที่มันเศร้า อะไรที่มันทำให้เรารู้สึกเหมือนแบบว่า ไม่โอเคเกี่ยวกับความรักเหมือนไพ่อยากให้จิตใจเราอะดีขึ้น จิตใจเราได้รับการฟื้นฟูมากขึ้น แล้วก็กล้าที่จะเปิดกล้าที่จะคุยกับคนอื่นมากขึ้น แล้วก็มีความมั่นใจในตัวเองมากขึ้นนะคะ ในเรื่องของความรัก แล้วก็อยากให้คุณอะได้ทดลอง ในที่นี้เรารู้สึกว่าได้ทดลองคุย ได้ทดลองแบบว่าสานความสัมพันธ์ จะได้รู้จากคนเพิ่มมากขึ้นว่าคนนี้ใช่ไหมสำหรับเราคนนี้คุยไปแล้วมันไม่ใช่ เราก็มีการแบบว่าเออฉันก็ฉันก็เขี่ยเขาทิ้งได้เหมือนกันนึกออกปะอืมถ้าเกิดคนนี้คุยแล้วใช่ก็อยากจะไปกับเขาต่อก็ได้เหมือนกันอารมณ์ประมาณนี้เหมือนอยากให้คุณอ่ะได้รู้เรื่องราวของความรักหลากหลายรูปแบบ แล้วก็ให้ตัวเราได้เป็นสิทธิ์ที่ทดลองอ่ะนึกออกเป็นฝ่ายเลือก เป็นฝ่ายทดลอง เป็นฝ่ายที่แบบว่าอยากเข้าหาและอยากจะเทเขาก็ได้อารมณ์ประมาณเนี้ย อืมก็ดีอยู่ไม่ใช่ว่าไม่ดีนะจ๊ะส่วนอะไรที่มันไม่ดี ส่วนความรักที่มันไม่โอเคก็ขอให้ห่างหายไปจากชีวิตเราอะไรอย่างนี้ ก็ขอให้คนกองนี้ได้เจอความรักที่ดี ความรักที่มีความสุขสดใสในเร็ววันนะจ๊ะ วันนี้มาดามไปก่อนนะคะ รักทุกคนนะคะชอบ